น้ำยาแอร์มีนะครับผม ผมลองเอามือนะกดไปที่สายใหญ่นะครับ สายใหญ่ เหมือนไม่มีน้ำยาแอร์เลยนะครับ แฟบ เหมือนไม่มีแรง ดันของน้ำยาเลยนะครับผม
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์นะครับ คันนี้ Mazda 3 เครื่อง 1.6 ปี 2012 นะมาด้วยการ แอร์ไม่เย็นนะครับ เปิดแอร์คอมทำงาน น้ำยามี นะน้ำยามีคอมทำงาน แต่แอร์ไม่เย็นนะ เป็นที่อะไรไปดูกันนะเราจะพา ท่านผู้ดูผู้ชมนะครับไปตรวจเช็คร่วมกันนะครับว่าคันนี้สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับผม นะคันนี้เราทำการตรวจเช็คนะในการรื้อ จุดต่างๆนะออกมานะครับจะ ให้เห็นภาพนะให้ทีมงานสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ โอเคเครื่องยนต์ติดแล้วเปิดแอร์เปิดแอร์ เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะ เปิดแอร์อีกที โอเคนะคอมแอร์ทำงานนะครับ แต่ว่าแอร์ไม่เย็นนะ น้ำยาแอร์มีนะครับผม ผมลองเอามือนะกดไปที่สายใหญ่นะครับ สายใหญ่ เหมือนไม่มีน้ำยาแอร์เลยนะครับ แฟบ เหมือนไม่มีแรง ดันของน้ำยาเลยนะครับผม ต่อไปเรามาดูที่เกจวัดน้ำยานะครับ จะสังเกตว่าสาย low นะคือสายแรงดูด สายความเย็นนะ เข็มไม่ขึ้นนะปกติต้องอยู่ที่ 45-50 นะครับ แต่สายแรงดัน ขึ้นมาที่ 300 นะครับผม แสดงว่า แอร์เกิดตันในระบบนะครับ นี้เบื้องต้นนะแอร์ที่จะตันได้คือมี 1บล็อกวาล์วนะครับ บล็อกวาล์วมีปัญหานะฮะคันนี้ บล็อกวาล์วมีปัญหาเกิดจากระบบแอร์ตันนะครับเบื้องต้นเลยนะเราจะทำการตรวจเช็คที่ แผงคอยล์ร้อนนะรุ่นนี้มีปัญหาเรื่อง ไดเออร์นะชอบ แตก ไดเออร์แตกนะไดเออร์ตรงไหนนะเดี๋ยวไปดูนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะไดเออร์อยู่ตรงไหนนะตัวนี้เป็นไดเออร์กรองความชื้นนะครับ นี่ นะนี่ตัวนี้คือไดเออร์ตัวนี้คือแผงคอยล์ร้อนแอร์นะครับ Mazda 3อาการที่ชอบเป็นแบบนี้คือหนึ่งสาเหตุที่เกิดจาก ไดเออร์ตัวนี้จะมีเม็ดกรองความชื้นอยู่ด้านในนะครับ แล้วแตกนะพอแตกปุ๊บ จะทำให้เม็ดกรองความชื้นเนี่ยไปอุดตันในระบบเช่นแผงแอร์แล้วก็ บล็อกวาล์วนะเดี๋ยวเราจะเลือกมานะครับ ทำการแก้ไขกันนะฮะ ครับ มาต่อกันนะหลังจากที่เราสั่งอะไร มาแล้วนะแล้วก็ แผง ต้องเปลี่ยนนะ บล็อกวาล์วต้องเปลี่ยนนะเพราะเกิด อุดตันนะในระบบนะอันนี้เราเอาลมเป่าแล้วออกน้อยนะออกไม่แรงนะครับ เราพยายามเอาลมเป่าแล้วนะสาเหตุที่ตันนะ เราจะให้ดูนะครับ นี่ ผมเคาะออกมานะครับ ตัวนี้เราเรียกไดเออร์หรือตัวกรองความชื้นนะครับมีปัญหานะ เขย่า สังเกตเลย เนี่ยผมจะให้ฟังเสียงนะครับเขย่า นี่ มีเสียง ด้านใน ถ้าเราเขย่าจะมีเสียงดังกึกกักกึกกักกักนะถ้าของใหม่จะไม่มีนะ เดี๋ยวผมจะเอาของใหม่มาให้ดูนะครับ เนี่ย ของใหม่นะครับเขย่าไม่มีเสียงนะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมลองกระแทกออกมา มันจะมีเศษ สกปรกดำๆนะครับ หลุดออกมานะฮะประมาณนี้นะ มีถุง กรองความชื้นนะครับ ต้องผ่าออกมาดูจะเห็นภาพนะ สังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆเวลาเราถอดออกมาแล้วเขย่ามีเสียงดังกึกกักกึกกักด้านในนี่ก็คือแสดงว่า เสียนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะเราก็จะทำแผงแอร์นะเข้าไปประกอบนะครับ แล้วมาลองความเย็นกันนะกับเบื้องต้นกับอาการที่มาคือ เราตันนะวาล์วตัวนี้นะเดี๋ยวเราสั่งอะไรใหม่มาเปลี่ยนนะครับมาแล้วนะให้ทีมงานใส่เข้าไปแล้วนะ บล็อกวาล์ว1ตัวนะ แล้วก็ไดเออร์1อันนะครับแล้วก็แผง1ตัวนะครับ หลังจากนั้นมาดูกันนะฮะว่า แอร์ที่มาจะเย็นฉ่ำไหมนะครับผมคันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับใส่แผงหน้าเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ใส่แผงหน้าไดเออร์บล็อกวาล์วเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปก็จะทำการเติมน้ำยา ทีมงานสตาร์ทเครื่องยนต์ ชึ่ง ติดแล้วนะต่อไปก็ เปิดแอร์ เปิดอยู่ คอมแอร์ทำงานนะครับ คอมแอร์ทำงานแล้วนะฮะใส่ high side ลงต่ำนะเมื่อกี้เกือบ300นะครับ น้ำยาเริ่ม เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เราเติมน้ำยาแอร์อยู่นะ คอมแอร์ทำงานนะครับนี่ตัดคอมแอร์จับอยู่นะครับหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นะครับ เดี๋ยวเติมไปสักพักหนึ่งนะครับ ให้เข็ม high side หรือความร้อนด้านขวานะอยู่ประมาณสัก250นะครับ ติดดู ตอนมาเริ่มแรกนะเข็มตัวนี้ติดลบนะอยู่ที่0เลยนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 35-40 นะ 35-40 ปอนด์นะครับ รันทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้สาย low อยู่ 40กำลังดีนะ สาย high side อยู่200นะครับกำลังดีครับกำลังดี มาดูท่อความเย็นนะเย็นเจี๊ยบเลยนะตรงนี้กดไม่ลงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แข็งปักเลยนะ มาเบื้องต้นผมเอามือกดเหมือนน้ำยาไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าเข็ม high side ขึ้นแสดงว่า ตันในระบบแอร์นะต้องหาให้ได้ว่าตันตรงไหนและหาสาเหตุให้เจอนะครับ คันนี้นะแอร์เย็นฉ่ำเรียบร้อยนะเข็ม high side แรงดันแรงดูดนะครับอยู่ในระดับที่ปกติแล้วนะ คันนี้อาการที่มาคือ ไดเออร์ ตันนะ ทำให้แผงตันไปด้วยนะคือเม็ด กรองความชื้นตัวนี้นะมันหลุดเข้าไปในระบบนะครับ ทำให้แผงตันนะเราเป่าแผง ไม่ออกนะคือ ระบบด้านในมันตันไปแล้วนะฮะ ก็จัดการนะครับหนึ่งเลย บล็อกวาล์วนี่ตันแน่นอนเพราะว่า รูเท่ารูเข็มเองนะรูเล็กๆเองนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านะความเย็นจะได้ กลับมาเย็นเหมือนเดิมนะครับ นะ มาดูด้านในกันนะ โอ้โหคันนี้ ฉ่ำเลยนะ ฉ่ำเลยฉ่ำเลย ครับ วันนี้นะกับงานซ่อมบำรุงแอร์นะใน Mazda 3 ปี 2012 นะฮะ ก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมนะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.